ซื่อตรงนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูมาถึง บขส. 8 โมงนะคะ จะซื้อตั๋วกับเขา เขาไม่รับค่ะ เขาชี้ให้คุณครูไปซื้อตรงนู้นนะคะ ซึ่งเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งที่เป็นรถตู้เนาะ แต่ของเขานี่เป็นรถราชสีมาอุดรค่ะ คุณครูคิดว่า 8 โมงจะมีรถราชสีมาอุดร ซึ่งไม่มี เขาก็เป็นคนตรงเนาะ ซื่อตรงเนาะ ถ้าเขาอยากได้ตังค์ก็คือขายตั๋วให้แล้วก็ให้คุณครูรอ 8 โมงครึ่ง แต่อันนี้เขาเป็นคนซื่อตรง เพราะว่ารถตู้มา 8 โมง เขาก็ชี้ให้คุณครูไปซื้อที่รถตู้ จะได้ขึ้นรถ 8 โมงเนาะ อันนี้เขามีความซื่อตรงเนาะ ก็รู้สึกชื่นชมค่ะ หายากนะ คนขายตั๋วที่แบบซื่อตรงต่อผู้โดยสาร ก็คือเราต้องรีบเนาะ ถ้าเราได้ไปเที่ยว 8 โมง เราก็จะได้ไปถึงไวเนาะ แต่อันนี้เขาไม่หวังผลประโยชน์เนาะ เขาบอกให้ไปซื้อตรงนู้น ตรงรถตู้ออก 8 โมงค่ะ เป็นคนดีเนาะ